รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งติดตามสถานการณ์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลใกล้ชิดและเตรียมพร้อมหากกระทบการส่งออก
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าและทูตพาณิชย์ที่ประจำอยู่ในต่างประเทศทำการประเมินสถานการณ์กรณีอิหร่านปฏิบัติการโจมตีทางอากาศไปยังพื้นที่เป้าหมายในอิสราเอลซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการค้าของไทยล่าสุดได้รับรายงานจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงเทลอาวีฟอิสราเอลที่ให้ประชาชนต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดโรงเรียนยังไม่ถูกสั่งปิดและประชาชนเริ่มมีความวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่จะตามมาส่งผลกระทบการค้าไทยกับอิหร่านเบื้องต้นยังไม่รับรายงานผลกระทบใดๆเนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุอยู่ที่อิสราเอลคาดการณ์ว่าสถานการณ์การสู้รบไม่น่าจะยืดเยื้อถ้าอิสราเอลไม่โต้กลับโดยทางอิหร่านได้ประกาศหยุดโจมตียกเว้นถูกอิสราเอลตอบโต้แต่ได้ให้ติดตามสถานการณ์ที่ช่องแคบฮอร์มุสในอิหร่านซึ่งเป็นช่องแคบที่สำคัญในการเดินเรือเพื่อส่งออกสินค้าสำคัญของประเทศที่ส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเกือบทั้งหมดในตะวันออกกลางทั้งซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อิหร่านกาตาร์และคูเวตทั้งนี้ช่องแคบฮอร์มุสถูกใช้เป็นช่องทางการขนส่งน้ำมันถึงวันละ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาร์เรลหรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบเอ็ดของปริมาณการขนส่งน้ำมันทั่วโลกในแต่ละวันหากไม่สามารถขนส่งผ่านจุดดังกล่าวแม้เพียงชั่วคราวอาจนำไปสู่ความล่าช้าในการจัดหาน้ำมันทำให้ต้นทุนการขนส่งสูงขึ้นส่งผลให้ราคาพลังงานโลกเพิ่มสูงขึ้นได้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังกล่าวด้วยว่าได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเตรียมมาตรการรับมือและแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยในภาพรวม ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน
รัฐบาลขอให้คนไทยในอิสราเอลปฏิบัติตามการประชาสัมพันธ์ทางการท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัย นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขอให้คนไทยในอิสราเอลทุกคนปฏิบัติตามประกาศของรัฐบาลอิสราเอลเพื่อความปลอดภัยติดตามการประชาสัมพันธ์คำสั่งทางการท้องถิ่นอย่างเคร่งครัดและระมัดระวังตนเองรวมทั้งหาข้อมูลเพื่อติดต่อสถานเอกอัครราชทูตเพื่อประโยชน์ของตนเองกรณีประสบกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด สำหรับประกาศสำหรับคนไทยในอิสราเอลโดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้แจ้งแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึงวันนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ดังนี้ หนึ่ง ห้ามมีการชุมนุมมากกว่า หนึ่งพัน คนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และปิดสถาบันการศึกษา สอง ห้ามชุมนุมในพื้นที่สู้รบมากกว่า สามสิบ คน และ สาม สถานที่ทำงานเปิดได้เฉพาะที่มีห้องหลบภัย ทั้งนี้รัฐบาลอิสราเอลได้ประกาศปิดน่านฟ้าและงดเที่ยวบินทั้งหมดตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ขอให้คนไทยทุกคนในอิสราเอลติดตามประกาศของแต่ละท้องที่หรือติดต่อสถานเอกอัครราชทูตโดยตรง